เฮ้ยมาแล้
นะเอ้ย
วทามทามทาม
อ่า
โอเคนะฮะตอนนี้กลับมาเริ่มเกมที่สามครับระหว่างบุรีรัมย์จัดอีสปอร์ตครับเจอกับบาเลนเซีย ซี เอฟ Esport หลังจากที่ผ่านไปแล้วนะสองเกมตีเสมอกันมีอย่างน้อยสี่เกมแน่นอนและเกมนี้จะไม่ใช่เกมสุดท้ายของพวกเขาทั้งคู่
ครับ ถูกต้อง
นี่นะนูนูครับอ่ะ recap นับย้อนเวลากันหน่อยนะครับฝั่งบุรีรัมย์ครับมีใครเล่นอะไรกันบ้างครับหม่อม
อ่ะก็ตัวของโอไฟเป็นตัวของ เรียวมะเลยครับ
เดี๋ยวมา
เริ่มไปแล้ว
แหลกเลยแหลกเลย
เจ็ตแหลกแล้วตอนนี้
อ่าเกสเตอร์เกสเตอร์
นะครับคิกแดกอ่ะคิกแดกเกสเซอร์นะครับตัวของแรสนูนูแล้วก็ลินทิสเดอะเวิลด์รวมถึงสกัดของเคสเจ
อ่าและฝั่งของนะครับ เอส อาร์ วาย ครับ VCF ครับเล่นตัวฟอเรนติโนครับน้องแบงค์นะครับเล่นเซฟิตครับ คิว คิว ครับคริกซี่ครับไฮยาเตะโดยโดยดีบูมและสุดท้ายครับคริกซิกครับโดยพิชู
ครับผม มา รับชมกันในเกมคู่นี้
เอ้ย นี่ไงเล่นเล่นเล่นเกมเหมือนโกรธเมื่อกี้
เออ
นี่แล้วดูว่านูนูเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงมาแล้ว
เลี้ยงมาเลยติดเท้าเลยตัวนี้
อ่า
นี่เตะหากลาง
เกมเกมเกมสามโอเคอ่า
ครับผมเกมสามถูกต้องแล้ว
แสดงว่าผมเนี่ยจะเป็นคนเช้าแคสเตอร์
เอ้ย อืมเดินเข้ามาจั่วเคสเจ็บเหมือนกัน
เออ โหและดูเลือดน้อยแต่ใจมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์และดูดีบูมกระโดดมานะพาชูริเคนทอสโอ้โหถ้ามีอันติเนี่ยอันจะใส่แล้วแต่เกสเตอร์
อ่า อ้าวอ้าว
บินบินนี่เนี่ยแชโดว์สเต็ปหลบครับตัวของดีบูมครับก็เริ่มนะพยายามจะไปเล่นกับตัวเดอะเวิร์แต่เดอะเวิร์ฟิกเกอร์หลบไปแล้วและโดนแมลงกัดต่อยแบบนี้เรียบร้อยเกสเตอร์เก็บ first blood
ตัดสินใจว่าจะแลกนะสำหรับตัวของทางรีบูมนะครับแต่ว่าไม่เป็นผลสำเร็จนะครับ
ครับ
ท้ายก็เป็น first blood ไปครับของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ
เอาแล้ว
สองนาทีครับตรงนี้เกสเซอร์เองยังอยู่ด้านล่างนะแต่ว่าตัวของน้องแบงค์ครับซุ่มโป่งอยู่
เฮ้ยถ้าซุ่มแฟบอ่ะ
อืมมันก็จะไม่พองๆนะ
อื ม
เอาอ้าว
อ้าวมังกรสะบัดหางเอ้ยมีคนโผล่เออเหมือนหัวโผล่มากบมาเจ็ดจังหวัดนี้นะครับอ๋อจังหวะดิจังหวะอะไรล่ะ
อ้าว อ้าว เออแหมออก
อืม
ไปนู่นแล้ว
ออกออกพื้นที่ใหญ่ด้วย
ครับผม
ลากมังกรเล่นกับมังกรก่อนบุรีรัมย์
อืม
พยายามจะยกแล้วพิชูมีรวบมีอันตินะมาแล้วจังหวะนี้ต้องรวบสามสยองขวัญแต่โดนไปสองกระโดดใส่ไม่ได้ใครแล้วเขางัดกลับแล้วดูการเตะของนูนู้แล้วเสิร์ฟครับปิดสกอร์โดยแกตเสิร์ฟแต่ข้างหลังพยายามจะเข้าไปลำครับ
โอ ย เออ เอสวาย
เอส อาร์ วาย นะครับและเป็นน้องแบงค์ที่เก็บเคสเซแต่ว่า เอส อาร์ วาย เมื่อกี้เก็บมาหนึ่งคนเหมือนกัน
ครับผมก็เทคไปหนึ่งหนึ่ง ตรงนี้ เรียกว่าจัดหนักจัดใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์
เออ
โอ้แต่ว่าแลกกันไปแค่หนึ่งหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับผม เมื่อกี้ผมพูดผิดป่าวะ
ทำไม ถูกนะเป็นเป็นเอาสฟิตเป็นสฟิตได้ได้สกอร์นะแต่ว่าไอ้สฟานได้ลำอยู่
เออใช่ใช่เซฟิตได้สกอร์ถูกแล้ว เนี่ยพอ มันห่างไปนานๆปุ๊บเนี่ยกลับมาตั้งสติหน่อย
อ่า อ่าใช่ <laughs> แล้วเราต้องแบบดึงสติขึ้นมา
ครับ
สักนิดหนึ่ง
นี่อ่ะเราดูครับสองรำจากฝั่งของ VCF
ครับผม
อ่าจะสู้นะครับท่าพริ้วไหวของนูนุ กับของเพื่อนได้หรือไม่
อืม เอามา โซนโซนไว้
เวอร์นะครับ มีมีเงินแต่น้อยกว่าไฮยาเตะของดีบูมและดูครับกระโดดมาโดยน้องแบงค์
โอ้ อ่ารวบไม่ติดครับอ่า
เดฟฟอร์บับเบิล
รวบออกไปก่อน
กระโดดคู่ด้วยนะป่าเนี่ย
อ่า
คนหรือจิงโจ้ครับ
เอ้ยกระโดดขาคู่
บ้า จริงๆมัน จริงจัง
เออจริงจังไม่จริงโจ้
เออ
แต่เราเป็นจิงจุ้จ๋องแจ๋ง
จริงน้องสุเกะ
เออ
เออผมเอาแครอทมาฝาก
เอาโดนก่อน โอ้
อันนั้นมาเดะดอย
ครับผม เดี๋ยวไว้กันไปก่อนครับแล้วพยายามจะหาจังหวะเล่น
เฮ้ยและเคสเอไม่เห็นจังหวะรวบแบบและน้องแบงค์เข้าไปลึกเรียบร้อยเคสเติร์ดเก็บคิวนะพร้อมกับของเพื่อน
โอ้รวบได้ก่อนก็จริงแต่ว่าฝั่งโน้นก็ flicker ไถมาเหมือนกันจากฝั่งโน้นด้านล่างลำตึงได้
และข้างล่างครับ
tower แล้ว
carry เจอ carry และ flicker หลบโดยเดอะเวิร์ครับและดีบูมก็ไม่สู้ครับแต่ว่ามีเพื่อนจะรอเข้ามาสามดีบูมถ้ารอดก็บอกเลยว่าเก่งมากครับภาพก็เลยตัดดูทรงแล้วไม่น่ารอดรอแค่ชื่อขึ้นอย่างเดียวเรียบร้อยเป็นเดอะเวิร์ที่เก็บไปได้ครับแต่ตรงนี้พี่ชูไปรวบเก็บครับด้วงมานี่นายเป็นด้วงก็ล่วงได้เหมือนกัน
โอ้ย โอ้ย พี่จู เออแต่ว่าคีบล่างมาเต็มแบบนี้พี่จู
โอ้โหโอกาสการป้อมน้อยมากนี่ครับและกระโดดมารวบครับนี่ไงพี่ชูสวมวิญญาณในการเก็บคิวครับแม้จะมันจะเป็นโรมมิ่งแต่แค่เตนี่โรมมิ่งมันต้องเจอโรมมิ่งฆ่ากันครับ
เอาฟิกรวบ เฮ้ย โอ้โหสวมวิญญาณนักฆ่าพี่จู
แต่นี่ตีป้อมบอกแล้ว
แต่ไม่รู้คุ้มไหมเพราะเสียป้อมไปด้วย
เออ โอกาสตีป้อมไอ้กันป้อมน้อยมาก
ครับผม
เอาละนะตอนนี้เหมือนแบบทุกคนติดในตัดสองถังและใส่กันตั้งแต่ต้นแล้วต้นทางเลย
เออเรียกว่าคลึกครื้นกันหน่อยอารมณ์แบบนั้นเลย
เออ ไม่มีไปรอใกล้เส้นชัยแล้วค่อยกดในตัดแล้ว
อ่า ใช่
มันต้องเร่งเครื่องกันหน่อยมันมันมัน
เป็นเครื่องกันนิดนึง งั้นงั้นมาเลย
ชอบเร่งเครื่องเหรอ
เออชอบเล่นเครื่องหรือเปล่าไอ้นม้
เอ ยนมเนี่ยนี่มาแล้วโอ้ยแล้วกระโดดมาแต่ว่าดูนูกดอันติหลบได้ฮะ
เรียกว่าได้หวาดเสียว เอาแล้วแปะมา
อุ้ยและมีแวบแวบโอไฟเจ็บหนักครับหายไปครึ่งหลอดกว่า
ยก โอ้ฝ่ายเจ็บ เคเอ
มาที่หน้ามังกรและเป็น วี ซี เอฟ ที่ได้ไป
มังกรไปหนึ่งตัวโหแต่สกอร์เกมนี้ห้านาทีเก้าตัวนะเรียกว่าซัดกันเอาแล้วเจอนุนุไถมา
เออไม่เหมือนเกมเกียน เฮ้ย ลากกบมาครับพยายามจะจบครับแต่บทไม่ลงครับและกลายเป็นเคสเซครับที่พยายามจะเข้าไปทักครับและกระโดดไปโดนเกสเซิร์ตครับพี่ชูเจ็บหนักนะน้องแบงค์กับของเพื่อนครับมาเคลียร์เลนกลาง
โอ้ย ถือว่าได้เรียกว่า ซัดกันคนละทีนิดหน่อย ตรงนี้นะครับจังหวะเปิดมา ด้านบนเองเหมือนจะหมายมั่นปั้นมือครับมาสามคนเลยตรงนี้สำหรับทางฝั่งบุรีรัมย์ตรงนี้คิวๆยกไปก่อน
เออมา สี่หมี่เกี๊ยวนะครับเอาแล้วนุนุกระโดดเข้าไปเปิดครับนี่ต่อยดีบูมผลักตัวของ เอส อาร์ วายแต่เอส
ไอ้สวาย
อาร์ วาย มาต่อตัวด้านหลังโอ้โหและดูเขาสวนมาลำตึงครับ
แล้วเขาสวน
เอส อาร์ วาย เก็บนุนุไปก่อน
โอ้ย
หนีกันกระจัดกระจายแล้ว บี อาร์ ยู นะครับ
อย่างเดียวว่าพี่ชูเมื่อกี้รวบไม่โดนนะถ้ารวบโดนเพิ่มเติมนี่ไม่อยากจะคิดเหมือนกัน
เอ
แต่ว่าจะไปต่อครับ
อ เองมาเลยไม่อยากจะคิดสงสาร อะไรครับนี่
ผม ได้ทางด้านบนไปด้วยนะครับสำหรับทางฝั่งของ Valencia CF Esports
เอาแล้วนะครับเงินก็ดูใกล้เคียงแต่บาเลนเซียเดินเข้ามาลึกกว่าเรื่อยๆ
โอ้ยแล้ว เดินมาจะรวบครับ
อืม มาบ ถือครองครับบัฟอยู่ฝั่งเดียวครับบาเลนเซีย ยังไม่มีทั้งมังกรทั้งตัวของดาร์คสเลเยอร์มาและตรงนี้เอสไวหลับตึงเข้าไปใส่โอเวอร์ไฟและแทงดอกสุดท้ายครับเข้าหลังเต็มๆ
เอ้า โอเวอร์ฟลาย โอ้ยโอเวอร์ฟลายหายอย่างไวครับพยายามจะซื้อเวลาเลยครับเพื่อให้ได้เคลียร์ตรงกลางนะครับ แต่ว่าเคลียร์ตรงกลางสำเร็จก็จริงแต่ว่าตอนนี้ วี ซี เอฟ เดินขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วด้านบนแล้วน้องแบงค์
น้องแบงค์ เนี่ย เดินมารอจังหวะแทงป้อมนิดหน่อยและเป็นตัวของดีบูมครับเหลือนิดนึงตีป้อมแตกครับโดยรถ
อ่ารถมีรถ ใช่ครับ ใช้รถถังตีไป อ่าแล้วโอ๊ยรวบมาได้
เอ้ยและ จ่าเอ๋นะพี่ชูยังรอดไปได้รวบมาสวนกลับและเก็บเกสเติร์ดได้โดยน้องแบงค์ครับกับ damage สุดท้ายลาดทิศเข้าไปครับและจะพยายามต่อตัวกับสิ่งก่อสร้างครับโอ้โห เอส อาร์ วาย เขาจินตนาการดีเหลือเกิน
โอ้โห อ่า เรียกว่าจังหวะจินตนาการในการรำ
โอ้โหแทง
เมื่อกี้นี่โดนเคอร์ซับเดสระเบิดจังหวะสุดท้ายจากพลังแฝงนะครับ ล่วงลงไปสำหรับทางฝั่งเกสเซิร์ต
ชอบจริงๆเลย
ทำไมฮะ
แทงป้อมแล้วไปต่อที่คนเนี่ย
อ่าจินตนาการ ล้ำเลิศโคตร
อืม แต่ผมทำไม่ได้นะ
ๆครับผม
เออ
ออกทางไหนไม่รู้
ใช่ครับผมมั่วอย่างเงี้ยเล่นฟอเรนติโน่เนี่ย
ครับ กดกดไว้ก่อน auto
ใช่
เออดอกโดนก็คือโดนดอกไม่โดนก็คือก็คือไม่โดน
ครับผม ไม่มีอะไรยาก
มาเก็บ ตัวของทาง Holy Light Dragon ต่อนะครับสำหรับ วี ซี เอฟ
เงินเริ่มห่างไปเรื่อยๆครับบาเลนเซียตอนนี้นำมาแบบต่อเนื่องฮะ จากการลำและการกระแทก ยังไม่เห็นดีบูมแบบเต็มวงเลยนะ
ใช่ครับยังมาแค่แบบ
มีแค่
อะคูสติกอะมาแค่กีตาร์ตัวเดียวกีตาร์โปร่งยังไม่เต็มวง
อ่า ยังไม่เต็มวงมีแค่
เออ
เอส อาร์ วาย ลำเปิดเฉยๆอืมวงเปิดเป็นแค่วงเปิด
ครับ ถูกต้อง มีนั่นแหละมีลำเปิดเฉยๆนาฏศิลป์
ครับสิ
เออ แต่ว่ายังไม่ถึงก็เต็มวง
ครับผม แต่ภาพเต็มวงล่าสุดก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันโอ้ยแล้วมาอีกแล้วหนึ่งสี่หนึ่งห้าและดู
เอ้ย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 มีคนไปลำมีคนไปลำ
เอส อาร์ วาย ลำแบบสุดหยุดไม่อยู่โอ้ลำไม่มีสะดุดครับแล้วยิงยำลำแบบต่อเนื่อง
ฟิกต่อ โอ้โห
โอ้ลำต่อลำอีกลำไม่หยุดเลย
ลำยิ่งกว่านาฏศิลป์เกรดเจ็ด
โอ้โหเกรดเจ็ดไปแล้ว
โอ้โห โอ้โหเรียกว่าเอาสองเทอมมารวมกันแล้วปัจจุบัน
อืม เอาแหละ
มาจ่อตรงกลางตรงนี้แล้วถือตัวของ Infinite Slayer ไว้ด้วยนะครับสำหรับ วี ซี เอฟ ได้เปรียบมากๆเลยครับในการที่จะกดดันแมปตรงนี้ เดินถอยยาวๆเลยครับบุรีรัมย์แล้วแปดจังหวะในการกันบ้านก็ถือว่าไม่ได้ ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเอาละบึงมาแล้ว
วึงมาแล้วยกใส่โอไฟแล้วดึงกลับมาด้วยครับดึงข้ามกำแพงและกระโดดไปโดยน้องแบงค์แต่ยังจบโอไฟไม่ลงครับกระโดดไปครึ่งหลอดเหมือนกันแต่ว่าดีบูมได้ยิงป๊อปฟรีและได้ป๊อปกลางของตัวบุรีรัมย์ไปครับบาเลเซีย
โอ้ฟาข้ามข้ามฟาก ครับผม ได้ไปเต็มๆครับ
มาแล้วนี่บอสแมปครับจะต้องเลือกแบบ skin original ด้วยนะ
อ่า
default default
เดว
ชุดแดงมันแรงจัง
ครับผม
อ้าว นี่ยืนคุยกำแพงแล้วเกตเตอร์ เดินมาหายตัวแวบๆอุ้ยมีแท็บอยู่ใกล้ๆเห็นไหมโอ้โหแล้วเป็นคิวคิวไปเช็คด้วยนะ
ฮะ
เอาตัวบางๆไปเช็คเผื่อเขาจะซื้อ
แต่ว่าปล่อย Infinite Slayer มาที่เลนล่างเลยครับ เอฟ จะดันต่อหรือเปล่าหน้าบ้านตรงนี้หน้าบ้านหน้ามองหรือเปล่า
มาแล้วเวฟเวนการ์ดนะครับเข้าเหมือนจะสองทางพร้อมกันไอ้ตัวข้างล่างมันติดสโล
อืม ฮะ
อืมแล้วจะรวบครับพี่ชูโอไฟครับออกไปเหมือนจะเคลียร์ช้าไปหน่อยและเลือดป้อมลดไปประมาณครึ่งหลอดครับและมาเล็งที่ เอส อาร์ วาย แต่น้องแบงค์เข้าไปรับแทนต่อ
โอ้ยสวายถือว่าเจ็บเหมือนกันครับ tower ตรงกลางยังไม่ได้ไป
ลำข้างนอกบอกเลยว่าที่ของผมแต่ลำข้างในผมเจ็บมากๆ
ครับผม ต่างคนต่างต้องแบบ โอ้เอ้ย
เฮ้ยและนูนุมาลากครับเล่นกับตัวของดีบูมครับและได้ตัวสำคัญนะครับมาโดยตัวเดอะเวิลด์ด้วย
เซอร์ไพรส์ โอ้จังหวะเข้าไปควักมาเมื่อกี้จากโนนุ
อ่านึกว่าตัดแดงสโนไวท์อยู่
ทำไมฮะ
เจอคนแคะ
โอ้ย
นูนูนี่แคะออกมาเลย
เออ
เอาแล้ว แม้ว่าจะมาตึงถึงหน้าบ้านแต่ฝั่งบุรีรัมย์ก็ไม่ยอมง่ายๆ
การเงินเริ่ม เรียกว่าตามมาแล้วนะนะครับในเรื่องการเงินตรงนี้ของทางบุรีรัมย์อีสปอร์ตนะครับ
มาแล้ว เอส อาร์ วาย ครับโดนเปิดจากกอดจากเกสเซิร์ตเลือกที่จะสู้หรือไม่สู้ยังไม่สู้ฮะ
เออจะสวน เหมือนจะว่าจะ ตัวของเจมาดูเอลสวนแต่ว่ามันไม่โดนนะไม่ติดเรื่องของการซีซีก็เลยเลือกที่จะไม่เข้าเต็มนะครับ
ปะปะก่อนปะปะ
เออแปะๆเลยผมที่สามตา
เออ ลุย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 แปะแปะ
เออ แทงยิง เปิดบึ่งมาอีกแล้วตรงนี้เช็ค map ก่อนครับพี่ชู แล้วเปิดไปมองไปที่ Holy Dragon ต่อนะครับสำหรับบาเลนเซียก็ยังเล่นโคบออบเจกต์นะแต่ว่าแน่นอนว่าเรื่องการเงินเองก็เริ่มไหลตามมาเหมือนกันสำหรับบุรีรัมย์อีสปอร์ต
และนี่
จำกับหม่อม
บายเช็ค โอ้โห skill อัดไปเต็ม L ซ้ายเลยและเป็นเอส
อืม
อาร์ วาย ลำมาอีกแล้วลำแบบสุดๆลำแบบไม่หยุดลำแบบเอสอาร์
อ้าวอ้าวแต่เขาเจ็บ
วาย แต่เขาสวนกลับมาครับโอ้โห เอส อาร์ วาย เกือบโดนหยุด
โอ้โหแต่แต่นั่นแหละครับเบิร์ดเมเขาก็ใช้ย่อยแล้วนะตอนนี้ ถ้าเข้าไปหนึ่งสี่หนึ่งห้านี่ต้องดูว่าตัวเองมีล็อกชงล็อกชิวไหม
อ่า
ไม่งั้นนี่ ไม่ใช่มะม่วงแต่ก็ล่วงได้นะ
ครับผม Gentleman Duel ครับ
เออ
แต่เขาเรียกว่าโอ้มาลุมเอลเลย
เออมาเฟียไม่กลัว
กลัวมาเยอะ
ครับผม
วึงแล้ว เห็นอะไรไหมยังไม่เห็น ได้ยินอะไรไหมและเดินอ้อมมาแล้วโอ้โหเดินอ้อมเห็นเห็นเลย
แล้ว มาแล้วประกบฟิตบ็อก
จะลองเล่นดูครับและโอไฟครับกระโดดกิ้งออกมาแล้วกด flicker หลบครับโดนยกไปหน่อยโอ้แล้วมีรูดด้วยชูเคนทอสแต่ว่าไม่เต็มฮะ
โอ้โห ดีว่าพี่จูเดินถอยไปเดินไปกะว่าจะไปรวบตรงนู้นนะครับเลยไม่เห็นนะแต่ว่า คิวคิวนี่ตาไวดีแล้วเกือบด้วยนะครับโอเวอร์ฟลาย
ใช่ครับ
สุดสายปลายเมื่อกี้
อุ้ยดู
ถ้ามองไปตรงนี้ทั้งเซฟิสแล้วก็คิวคิวเอง ยังมี มาฟรอสเล่นนะ
ครับ
นะครับอาจจะเป็นตัวแปรก็ได้ในเรื่องของ team fight นะครับส่วนเอสวายนี่ออกรองเท้าเกาะมาด้วยนะครับตัวของ
มาอีกแล้ว
Sonic Boot แล้วก็น่าจะไปขึ้น อีกชิ้นหนึ่งเป็น ถ้าไม่ ร็อกคิวก็ เอ่อชิวเดอะลอสนะครับ
ครับ
ชิ้นสุดท้ายเลยอันดับไปดับสองร้อยก็ได้แบบเอาแรงใส่กันเลย เออ
ดาบสองร้อยและเคเอโดนรวบมาแต่ไม่มี damage ตามฮะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์จะเอา Dark Slayer ก่อนที่จะเป็นตัวสุดท้ายของ
ครับผม
เกมนี้ครับ
เราได้ก่อนช่วงแบบสิบสี่นาทีด้วยนะน่าจะมีโอกาสได้คุมบริเวณหน้าก็อสเลเยอร์อะไรครับที่จะเกิดขึ้นมา
ไปดึงอ่ะไปดึงยาวๆยัดไป
อ่า ดึงตึงดึงตึง
นี่เป็น best of five นะนี่ยังไม่ใช่เกม match point นะ
ครับผม
ลากถึงสิบห้านาทีแน่ๆ
อืม
อ้าวแล้วดึงมันนานสิบห้านาทีต้องมา
ดึงนานๆ
เกมช่วยต้องดึงนาน
เฮ้เฮ้
ๆเฮ้ยเฮ้ยด้วย อีกนิดก็ลุกเต้นแล้วน่ะ
ครับผม อ่ะ control ที่ด้านล่างครับตรงนี้ บาเลนเซียเซียฟิสปอร์ต ตามปกตินะไม่เล่นไกลนะครับ
ครับ
ให้ดูตำแหน่ง
ปล่อยไว้ทำ wave โอเคครับดูดีสำหรับบาเลนเซีย
ครับ
ถ้ารอไปเรื่อยๆแล้วไม่บวกเลยบุรีรัมย์ก็ต้องมารับ wave ด้านล่าง
แต่การเงินถือว่าไม่ได้ห่างมากนะครับโหเดินออกมาลึกเหมือนกัน
อู้จะ อืมหายตัวล้อละ
แล้วคิวคิวเหมือนจะเห็นแล้วนะว่าเขาเดินผ่านมานะครับ
อึ๊บ
ประกบตรงนี้ประกบมาแล้วน่าจะถอยได้ทันอยู่ครับบาเลนเซีย
ผมเอาหน้าเลียบกำแพงเลย
น่าจะเน้น น่าจะเน้นตัวของการเคลียร์เฉยๆนะ ของโซเลเยอร์เกิดขึ้นครับ
แล้วข้างล่างยังไม่มีบุรีรัมย์ที่ไปเคลียร์ wave ตรงนั้นนะฮะ
อืม เราต้องบูปั๊บเอาได้ด้วยนะครับบาเลนเซีย
นี่ครับ อุ้ยบุรีรัมย์โดนบิดคันแล้วแล้วน้องแบงค์เจอหน้าเสร็จปุ๊บจะกระโดดใส่ก่อนแล้วไม่รอวงรอ wave กระโดดก่อนไม่รอแล้วจ้าแต่โดน damage ไปเหมือนกัน
เจ็บๆเหมือนกัน
ไปแถว Dark Slayer กอดตีกอดแล้ว
ตรงนี้โอ้ยป่าดอกไม่โดน
เฮ้ยปึ๊บ อืมถ้า
จูรวบไม่โดน
ถ้ารวบได้นี่มันน่าจะบุรีรัมย์ตึงต่อ
ใช่ครับ
โอ้โห มาแบบนี้ เอาละ
เอาละ
อืม โอ้ก็ยัง
ตึงๆเอาสบายออกทำเว็บล่างเลยครับเว็บล่างสูงครั้งหนึ่งมีดิบูมยืนรอซ้อนอยู่จูคุมกลางตรงนี้ โดดมาตัวของน้องแบงค์อุ้ยหวาดเสียวเล็กน้อย
โดด โดด เฉียว
ชอบเฉียว มีสไตล์
เออเร้าใจ
ครับผม
เฮ้ยเอาไหมซุ่ม
อุ้ยแล้วพุ่มนี้ พุ่มนี้
ใครออกก่อนแพ้
อ่า
รู้แค่นี้ใครออกมาเจอก่อนแพ้และไอให้
จ้องตา
เอส อาร์ วาย ล่อข้างล่าง
ครับ
ออกไหมโอไฟออกไหม
เห็นเขาตีเลสแล้วเห็นเขาตีเลสแล้ว
ออกเอ้ยโอ้ย เร็วไป
เออ
เออเห็นตีเลสก่อนก็เลยแบบ เลี้ยวทัน
ครับ
แม่หาหาตัวรวบอยู่พี่ชู
เอ้ย
เกมนี้พอไม่ได้เปรียบแบบจัดๆก็แบบบางๆอยู่เงี้ยนะ
ใช่ครับ มา เล่นกันต่อที่บูบับครับ
ครับผม และเอส
แทงใส่
อาร์ วาย มาแทงใส่เกสเซิร์ตและต่อตัวได้มาอีกแล้วลำแบบสุดลำไม่หยุดครับนี่คือลำแบบ
เอาเฮ้ย สโล
เอส อาร์ วาย และเกสเซิร์ตตายไปก่อนครับและเป็นการคิวจาก คิว คิว โอ้โหนั่น triple kill กันเลยทีเดียวและพี่จูหนีออกมาได้โอ้และนูนูครับเกือบจะไปเก็บกบนะแต่ว่ามันไม่จบ
อุ้ยนุนุ ใช่ครับจังหวะโดนล้างพอดีครับตัวของนุนุเองเมื่อกี้เกือบรูดมาหาได้แล้วครับแต่ว่าโดนล้างไปก่อนโดยพี่ชูแล้วเขาจะเปิดก๊อตเลย
มาแล้วจังหวะที่ได้เปรียบครับไม่รอแล้วแต่ว่าน้องแบงค์น้องแบงค์ครับแทงก๊อตค่อนข้างช้านะครับเซลฟิตไม่ได้ตีก๊อตเร็วสักเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ
ทำให้บุรีรัมย์ครับตอนนี้มองเห็นแล้วต้องเลือก
มาแล้วนะเลือดเต็มๆนะ
ต้องเลือกครับบาเลเซียก๊อตหรือคนตอนนี้ครับคิวคิวกับดีบูมอยู่ด้านซ้ายส่วนน้องแบงค์กับพี่ชูแอบวาร์ปอยู่ด้านขวา
เลือก อ่าเลือกถอยก่อนครับตัวของทางบาเลนเซีย
ไม่ฝืนไม่ฝืนฮะ เพราะเขายังอยู่
อืม
แต่ว่าเวฟยังติดหน้าบ้านอยู่นะบุรีรัมย์
ครับผม เขายังยังโดนกดดันเพราะว่าบาเลนเซียเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนทีมเป็นกลุ่มนะครับ เคลื่อนพลเป็นกลุ่มนะใช้พิจูในการเร่งความเร็วจากตัวของคอนซูเมนต์หรือว่าอันตินี่แหละ เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้ต้องปิดกระเป๋าให้ดีนะบาเลนเซีย
ทำไมฮะ
กันนักล้วงอย่างนุนุฮะ
เออ
มาล้วงแต่ละทีนี่วูบวาบและดีบูมมักจะโดนตลอดด้วย
ใช่
เอาละตอนนี้ ในเกมยังไม่มีใครตีกอสเลเยอร์นะ
ครับผม
นะเอา เอส วาย มาล่อนะใครจะซื้อล่ะ
เออมีคนซื้อ
ถ้าจะซื้อต้องเอา คิว คิว มาล่อ ตัวบางๆ
เปิดวึงอีกครั้งหนึ่ง
ฮึบ ฮึบขยับ เฮ้ยนึกว่าเพื่อนเลือกได้
อืมกะว่า รวบโดนมีมวยแน่
เออถ้ามีฟิกมันก็คงไปแล้วแหละแต่ไม่มีเมื่อกี้
อ่า
เอ้ย เคเตกับน้องแบงค์คงยังไม่ได้ได้ค่าอะไรกันง่ายๆจุดเปลี่ยนอยู่ที่
ครับ
เอส อาร์ วาย
อ่า
อ่ากับตัวของนูนุ key player ในเกมนี้ อืมที่เป็นการไขกุญแจ โหแล้วตรึงหน้าบ้านนะครับฝั่งของบุรีรัมย์อยู่นานมากครับบาเลนเซีย แล้วส่งน้องแบงค์ไปแยกด่านแล้วนะบุรีรัมย์ตัดสินใจยังไง ลุยไหม
เอาอย่าง
เอาเปล่า ยังไม่เอา ไม่เอานะแกงชาย
ไม่ถึงเกรงใจ เดินไปก็ยังมีติดแทร็ปตัวของ ลิดิสนะ
ดิส
ตอนนี้นะครับ การงงการเงินอะไรของเดอะบอลเองก็น่าจะรวยมากแล้วในจังหวะที่แบบถ้าจะรูดชุดเดียวหายจากลูน่าแชมเปี้ยนนะ ต้องระมัดระวังเหมือนกันครับในตัวบางๆของวาเลนเซีย
นานจริงๆคู่นี้มันนานจริงๆ
นานจริงๆ
โอ้โห
โอ้โห แนบเนื้อโอ้โห
เออ อะไรครับพูดทางบางตา
เออพุทธังบังตาธรรมังบังตา
อืม
อ่า
อยู่ใกล้ๆนะครับรู้สึกแต่สัมผัสไม่ได้
ครับผม
ขยับมาแล้วโอ้โหและ เอส อาร์ วาย ดาบแดงด้วยและเป็นน้องแบงค์ครับไปเดอะเบิร์สเบิร์สใส่ตัวของทูนุ
โคตรเจ็บ
โอ้โหน้องแบงค์
แต่ไม่ถึงกับตาย
ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ไปกับพี่ชูมันมีมาอีกแล้วครับหนึ่งสามแล้วลำตึงมากดล็อกคิวจะเอาให้ได้และถอยกลับมาด้วยการกด
ใช่ เอาเอสวาย
flicker ครับเมื่อกี้เกือบแย่แต่คิวคิวมาพร้อมกับพี่ชูครับ damage จึงจบไม่ลงโอ้และแยกย้ายกันไป
อืม damage ยังปิดไม่ลงครับ
แต่ เอส วาย คำนวณ damage ดีเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เห็นเข้าไปเหมือนจะไม่เอาและได้ป้อมกลางไปเฉยเลยครับบาเลนเซียจากการดันครับของรถคันนั้น เอาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เสียหนึ่งทางครับบอกเลยบาเลนเซียย้ำหนักนี่โอกาสแพ้น้อยมาก
ครับผม
อืม ไม่ต้องไปตีป้อมเองอ่ะ
อืม
ไอ้สวายรอดเกิดทุกไฟ
ใช่
ขาดแค่จังหวะที่บูมลำเต็มวงนี่แหละ
อ่า นั่นแหละขอ
ยังไม่เห็นเลย
ยังไม่มีแบบนั้นเลย
อืมมีแต่วงเปิดอย่างเดียวเลย
เออ ยังไม่มีแบบเมนหลักเท่าไหร่
เดินเช็คครับ
จากเกมที่ต้องบอกว่าสกอร์แบบ หกสี่ มั้ง ตอนแบบสัก เจ็ดแปด นาทีแรก ตอนนี้สกอร์ไม่ไหลแล้ว
ใช่
ยี่สิบ นาที
สกอร์นิ่งนะครับ
เออ แล้วดีบูเอาดีบูไปโผล่เกียร์ล่าง
เฮ้ย
แล้วจะลักไก่เปิดครับ ตัวของบุรีรัมย์เปิดไวอยู่นะ
เปิดไวตอนนี้
ทั้งลินดิสทั้ง
ลงมาเอ้ยแต่ว่าโอ้เขาติด speed ติดในตันเอ้ยและตูนูนูครับผลักสามแต่เหมือนจะไม่เพียงพอเขาพยายามจะเข้าไปกลางวงและกลายเป็นเกสเตอร์ที่เก็บน้องแบงค์ได้แต่ว่าเขาตะเลเยอร์ตกเป็นของบุรีรัมย์กรอกขึ้นมาแต่ว่าเขายังอยู่ในวงล้อมและตอนนี้ครับดีบูมยิงฟรีดีบูมยังยิงฟรียิงแบบกระจายยิงแบบคนเดียวและเป็น
แต่เขาก็มาไวเหมือนกัน
triple kill จากตัวของคิวคิวและโอไฟกระโดดข้ามด้วย flicker แต่นี่รำมาเต็มในจังหวะนี้ที่ดีบูมบอกเลยว่าต้องการ
โอ้โห อ่ากว่า
และเก็บสี่เลยฮะและเข้าไปเพื่อที่จะจบแล้ว
กว่า กว่าจะได้ขึ้นเวทีรำ โอ้โห อาจจะนุนุ เหมือนจะรอตัด wave อยู่นะครับ
อ้าวนู เอารอดมาตอนไหนเอ้ยแล้วเจอหน้าครับผลักมาต่อยมาโอ้โหจะสร้างปาฏิหาริย์
เหมือนจะรอตัด wave คนเปิด
รอด
ตาคนสุดท้าย <laughs> ต้องพูดงี้
อ่า
รอดในไฟแรก
ผลักมาสวยแล้วแต่นั่นแหละครับมันก็คงจะไปได้แค่นี้ไม่มีใครกันบ้านนะครับกลายเป็นว่าในเกมที่สามนี้ครับบาเลนเซีย ซี เอฟ Esport นะครับขึ้นแท่นแมตช์พอยต์ไปก่อนครับ